สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพรเพ็ญในช่องพรเพ็ญรีวิวรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะพรเพ็ญมีรถไถมาแนะนำหนึ่งรุ่นค่ะยันม่านะคะ EF494T ค่ะ รถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 55 ค่ะ ในราคา 245,000 บาทนะคะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้า มีผานหลังนะคะ เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ทั้งคันค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ทั้งคันค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ มาดูช่วงล่างกันนะคะ เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ เป็นเบาะที่ติดมากับตัวรถค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ มาดูผานหลังกันนะคะ ผานหลังเป็นผาน6x22ค่ะ ของ CMT ค่ะ เก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ทั้งคันนะคะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่อง4สูบค่ะ เดินหน้า9เกียร์ ถอยหลัง9เกียร์ค่ะ รถ49แรงนะคะ รถ49แรง ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหายันมานะคะ49แรงค่ะ พรเพ็ญแนะนำคันนี้นะคะ สวยๆค่ะ สวยๆ และเครื่องดีเกียร์ดีมากค่ะ แนะนำมาที่ร้าน PC Tractor เลยค่ะ มาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ในราคา 245,000 บาทนะคะ รถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะ และร้านเรานะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ติดถนนใหญ่4เลนนะคะ ถนนกันทลมกันทะลักค่ะ ตรงข้ามกันเลยนะคะ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกนะคะ แวะมาให้เราบริการที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถนะคะ ไปใช้งานค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 55 ค่ะ ในราคา 245,000 บาทนะคะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0816004753 ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกแวะมาดูที่ร้านได้เลยค่ะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทางเรายินดีให้บริการนะคะ และทางร้านเราก็มีอุปกรณ์การเกษตรมากมายค่ะ เช่น เครื่องตัดหญ้า ผานพรวนโรตารี่ ผานขุดมัน ผานบุกเบิก และผานยกล่องค่ะ ที่ร้านเราให้บริการนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใด พรเพ็ญก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ และลูกค้าท่านใดที่สนใจรถไถนะคะ อย่าลืมค่ะร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พรเพ็ญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ